นี่แหละพี่น้องเอ้ยเพื่อนว่าความตายนี่มันเขียนข้อสุบัติยางตื่นมือเศร้าเห็นหน้าจังมายั่งนะครับพี่มิฉะนั้นแล้วพี่น้องที่ยังมีชีวิตอยู่เด้ออีพ่ออีแม่บิดบักแคนเป็นหมอลำนะครับยังนำจตุปัจจัยมาใส่ในจานขันหาถือว่าสร้างน้ำกระทำบุญน้ำกันนะครับเพื่อจังว่าบุญนี้ผมมีไผปันแจกมันบ่แหกออกใดคือจังไม่ดอกพากลางคือจังเฮากินเขาเฮากินเฮากะอิ่มมันบ่ไปอิ่มทองเขานั่นผู้บ่กินตัว เอาที่มันจะภาพเฮ็ดเป็นตัวอย่างให้พี่น้องเด้อครับผู้ละหาละสิบตามกำลังศรัทธา ปัจจัยโซนี่ปอบหนึ่งเดือนให้ สร้างไก่สอนนะครับหมอลำปุกนิรุตพร้อมที่งานบริเอาไปใส่บริเตะได้ต้องจักบาทจักสตังค์เด้อนะครับถือว่าเฮ็ดบุญนำดวงวิญญาณของอีพ่ออีแม่เฮานะครับคุณพ่อ อัมพรคุณเมจีนะครับไปเพื่อเป็นค่าไทยค่าถอน เป็นค่าผ่านทางนะครับขึ้นสู่สวงสวรรค์
แลกจัก500แน่ <laughs> แลกกับหมอลำ เต็มกระต้าแล้วหมอลำ
ยังไม่เห็นบุญน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
แม่พี่น้องบ้านไหนนั่น บ้านลาดต้นนั่น นั่งเลยพี่นั่ง
ตั้งจิตตั้งใจนะครับตั้งจิตอธิษฐานนะครับสาธุสาธุสาธุ ครับสาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านสิงสถิตอยู่ที่แห่งนี้เจ้าแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทานที่ท่านสิงสถิตอยู่ที่แห่งนี้เมื่อนี้ให้ท่านได้มาเป็นพยานบรรลุเต่าเล่าหลานของดวงวิญญาณของคุณพ่อ อัมพรคุณเมจีผู้บุญลมเสื้อให้ผู้ไต่เสียจากเดสร้างน้ำกระทำบุญขึ้นมาเป็นกองอัฐะนะครับ ท่านเป็นดวงวิญญาณของคุณพ่ออัมพรคุณเมจีไปอยู่แห่งหนตำบลใดกันแล้วแต่เด้อพ่อเด้อเด้อแม่เด้อท่านได้ยินเสียงหมอลำเอิญ ได้ยินเสียงหมอลำหนึ่งเลือไทยหมอลำไกสอนเอิญแล้วได้กินถูกควนเทียนได้ยินเสียงของเสียงกองแล้วขอให้ดวงวิญญาณของคุณพ่ออัมพรคุณเมจีได้กลับมารับเอาของบุญของกุศลเด้อครับสาธุ โอ้ย นี่แหละพี่น้องเอ้ยเพื่อนว่าความตายนี่มันเขียนข้อสุบาทยางตื่นมือเศร้าเห็นหน้าจังมายั่งนะครับมีฉะนั้นแล้วพี่น้องที่ยังมีชีวิตอยู่เด้ออีพ่ออีแม่ที่บอกแค้นเป็นหมอลำนะครับยังนำจตุปัจจัยมาใส่ในจานขันหาถือว่าสร้างน้ำกระทำบุญน้ำกันนะครับเพื่อจะว่าบุญบุญนี้ผมมีไผปันแจกมันบ่แหกออกได้คือจังไม่ดอกพากลางคือจะเฮากินเขาเฮากินเฮากับอิ่มมันบ่ไปอิ่มทองเขานั้นผู้บ่กินตัว เอาที่มันจะภาพเห็นเป็นตัวอย่างให้พี่น้องเด้อครับผู้ละหาละสิบตามกำลังศรัทธา ปัจจัยโซนี่ปอบหนึ่งเดือนให้ สร้างไก่สอนนะครับหมอลำปุกนิรุตพร้อมที่งานบริเอาไปใส่บริเตะได้ต้องจักบาทจักสตังค์เด้อนะครับถือว่าเห็นบุญนำดวงวิญญาณของอีพ่ออีแม่เฮานะครับคุณพ่อ อัมพรคุณเมจีนะครับไปเพื่อเป็นค่าไทยค่าถอน เป็นค่าผ่านทางนะครับขึ้นสู่สวงสวรรค์
แลกจัก500แน่ <laughs> แลกกับหมอลำ เต็มกระต้าแล้วหมอลำ
ยังไม่เห็นบุญน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
แหน่พี่น้องบ้านไหนนั่น บ้านลาดต้นนั่น นั่งเลยพี่นั่ง
ตั้งจิตตั้งใจนะครับตั้งจิตอธิษฐานนะครับสาธุสาธุสาธุ ครับสาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านสิงสถิตอยู่ที่แห่งนี้เจ้าแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทานที่ท่านสิงสถิตอยู่ที่แห่งนี้เมื่อนี้ให้ท่านได้มาเป็นพยานบรรลุเต่าเราหลานของดวงวิญญาณของคุณพ่อ อัมพรคุณเมจีผู้บุญลมเสื้อให้ผู้ไต่เสียจากได้สร้างน้ำกระทำบุญขึ้นมาเป็นกองอัฐะนะครับ ท่านเป็นดวงวิญญาณของคุณพ่ออัมพรคุณเมจีไปอยู่แห่งหนตำบลใดกันแล้วแต่เด้อพ่อเด้อเด้อแม่เด้อท่านได้ยินเสียงหมอลำเอิญ ได้ยินเสียงหมอลำหนึ่งเลือไทยหมอลำไกสอนเอิญแล้วได้กินถูกควนเทียนได้ยินเสียงของเสียงกองแล้วขอให้ดวงวิญญาณของคุณพ่ออัมพรคุณเมจีได้กลับมารับเอาของบุญของกุศลเด้อครับสาธุ โอ้ย